ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย ส่วนใครนั่งท่านี้ไม่ถนัดก็ไม่เป็นไร ก็ให้นั่งในท่าที่สบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็ให้มาสมมุติว่าภายใน ร่างกายของเราปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ ส่วนท่านที่ ตึงนะเกร็งเนี่ยเพราะตั้งใจมาก ต้องแก้ไขนะลูกนะ แต่อย่าท้อ อย่าไปนั่ง นับวันเวลา ว่าเราเหลือเวลาอีก คงไม่นานมั้งเพราะเราอายุเยอะแล้วเนี่ย เลยไปเร่งใหญ่ ทั้งๆที่ได้ยินได้ฟังคำแนะนำของหลวงพ่อมา ต่อเนื่องทุกคืนบางทีมันก็อดไม่ได้ที่จะไปตั้งใจ มากเกินไป ต้องอดให้ได้นะลูกนะอดใจให้ได้ แล้วก็อย่าไป ฝืนทำโดยวิธีที่ มันไม่ถูกต้อง มันจะทำให้เราตึง แล้วก็อย่าท้อใจ อย่าท้อใจเลย ความท้อนะเป็นอุปสรรค อย่างสำคัญ ยิ่งกว่าความสูงของภูเขาหิมาลัยหรือเขาสิเนรุซะอีก ขวางหนทางการเข้าถึงธรรม เปลี่ยนจากท้อมาทำเรื่อยไป ทำด้วยความเบิกบาน ด้วยใจที่สบายๆให้เชื่อหลวงพ่อเถิดว่าแม้มืดตื้อมืดมิด ก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม มีสิทธิ์จริงๆนะลูกนะ ขอให้เราสบายๆเริ่มณจุดที่สบาย ตรงไหนก่อนก็ได้ เพราะเราเข้าใจเรื่องหลักวิชาแล้ว ก็จะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้แต่ตอนท้าย เมื่อใจนุ่มนวลควรแก่การงานแล้ว ก็ค่อยน้อมมาตั้งไว้ ที่ฐานที่7หรือบางทีมันก็ลงมาเองเลย เพราะฉะนั้นให้เริ่มต้นตรงนี้นะจ๊ะ คนฟุ้งเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรอก เพราะเดี๋ยวก็หายฟุ้งแต่ตึงเนี่ยเพราะความอยาก หลวงพ่อเป็นห่วง ที่จะไปฝืนดันทุลังทำโดยวิธีผิดๆต้องแก้ไขนะลูกนะอย่าไปฝืนทำและดันทุลัง ทำในสิ่งที่มัน ไม่ใช่หลักวิชา ค่อยๆปรับไป ใจเย็นนี่สำคัญนะใจเย็นๆค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไป ค่อยสั่งสมความละเอียด มันไม่มีทางลัดอื่นใดหรอก ค่อยๆปรับไป ปรับไปเรื่อยๆให้นิ่งๆนุ่มๆละมุนละไมซะก่อน จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่า ตัวเริ่มจะโล่งโปร่งละ เริ่มไม่อึดอัด ไม่ทึบ ไม่เกร็ง รู้สึกว่ามันเริ่มสบายแต่มันก็ไม่เห็นอะไรหรอก มันยังมืดอยู่ ยังไม่มีแสงสว่าง เกิดขึ้นแม้ฟ้าสางๆก็ยังไม่เกิด ก็ช่างมัน ให้นิ่งๆนะลูกนะนิ่งๆไว้ นุ่มๆสบายๆรักษาตรงนั้นไปเรื่อยๆโดยไม่กำหนดวันเวลา วันคืนมันจะล่วงไปแค่ไหนก็ช่างมัน อย่าไปกังวลกับมัน เรากำหนด ใจ ให้นิ่ง อย่าไปกำหนดเวลา มันผิดสูตรนะจ๊ะ ให้นิ่งๆให้สบายๆเดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวได้จริงๆให้ใจมันค่อยละเอียดลงไปละเอียดลงไป จนกระทั่งสักวันหนึ่งเราจะมีความรู้สึกว่า วันนี้เวลาหมดไปเร็วเหลือเกิน เราอยากนั่งต่อไม่อยากลืมตาเลยไม่อยากขยับตัวเลย นั่นแสดงว่า เรานั่งถูกต้องแล้ว ถูกหลักวิชาแล้ว จำวิธีการให้ดี ว่า เริ่มต้นเราทำอย่างไร และมันนิ่งอย่างนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่ง ใจก็จะถึงศูนย์กลางกายเอง และยิ่งเราขยันทำการบ้าน มันจะมืดตื้อมืดมิดจะทึบ อย่างไรเนี่ยก็มีสิทธิ์ เข้าถึงแน่นอน ฟุ้งนี่ไม่ยากอะไรมันแก้ง่าย ก็แค่ลืมตามั่งหลีตาดูมั่ง ดูดวงดูองค์พระเราจะหลับตาลืมตาสักกี่ครั้งก็ได้ ไม่ว่ากันไม่มีใครว่าไม่ผิดหลักวิชา แล้วก็อย่าไปฮึดฮัด ไอ้นั่งสบายอย่าไปหงุดหงิดรำคาญความฟุ้ง ที่เราไม่ต้องการ อย่าไปรำคาญนะลูกนะ ยิ่งรำคาญ จิตจะยิ่งหยาบ ไอ้ความรำคาญก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งเราไม่รำคาญความรำคาญก็หมดไป ความเบาสบายก็จะเข้ามาแทนที่ จากฟุ้งมากก็จะมาฟุ้งน้อย จากฟุ้งน้อยก็จะมาไม่ฟุ้ง มันก็จะนิ่งเอง ถ้าฟุ้งหรือเครียดเนี่ยหลวงพ่อแนะว่าให้หลับซะดีกว่า ถ้ามันจะตึง มันเครียด หลับมันซะดีกว่าหรือถ้าฟุ้งมันไม่หายก็ หลับมันไปเลยเนี่ยนึกว่าเรานั่งหลับพักผ่อนอยู่ในกลาง เพราะมีบางท่านเนี่ย หลับพักผ่อนในกลางดีใจใกล้ศูนย์กลางกายเข้าไปเรื่อยๆเลย บางคนเป็นอย่างนั้น ห่างเส้นครึ่งห่าง ครึ่งเส้นอะไรอย่างนี้เนี่ย มีหลากหลายเห็นแล้วก็น่าชื่นใจ พยายามต่อไปนะลูกนะ ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไป ไม่ต้องไปคำนึงถึงมืดหรือสว่าง เห็นภาพหรือไม่เห็นภาพ เราจะฝึกหยุดฝึกนิ่ง ให้ใจมัน หยุดกันนิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำค่อยสั่งสม เดี๋ยวจะสมหวังดังใจกันทุกคนละ คืนนี้ก็เช่นเคย ถ้าง่วงก็ปล่อยให้มันหลับ เมื่อยก็ขยับเบาๆ ฟุ้งก็ลืมตา ดูดวงแก้วดูองค์พระ ดูคุณยายของเราดูหลวงปู่เรา พอใจสบายก็ค่อยๆน้อมไป เอาฟุ้งเอาลืมตาขึ้นมาใหม่ สู้กับมันนะลูกนะสู้กัน ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวคืนนี้นะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ